วันพุธ เทพปัญญา ผู้รู้รอบโลก ณ ป่าลึกที่แสงอาทิตย์ลอดผ่านหมอกบาง มีเทพองค์หนึ่ง ผู้ไม่ต่อสู้ด้วยดาบ แต่ชนะทุกสิ่งด้วยปัญญา เขาคือเทพปัญญา ผู้รู้รอบโลก เทพหนุ่มในอาภรณ์สีเขียวหยก ถือคัมภีร์และไม้เท้า ข้างกายมีนกฮูก ผู้เฝ้ามองโลกในยามค่ำคืน เขาไม่ใช่เทพแห่งตำรา แต่เป็นเทพแห่งการเข้าใจชีวิต เพราะความรู้อาจทำให้เราฉลาด แต่ปัญญาทำให้เราสงบ เทพปัญญาเตือนว่า รู้มากไม่เท่ารู้ตน ฟังโลกได้ แต่อย่าหลงโลก บางครั้งเสียงที่ดังที่สุดในชีวิต ไม่ได้มาจากโลกภายนอก แต่มาจากใจของเราเอง หากใจสับสน ให้หยุดแล้วฟังเสียงนั้นให้ดี เพราะเมื่อเรารู้จักฟังใจตัวเอง เราจะเริ่มเข้าใจทุกสิ่ง เทพปัญญาไม่ได้สอนให้จำ แต่สอนให้มองเห็นว่าโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน มีเพียงความรู้เท่าทันที่จะทำให้เราก้าวไปอย่างมั่นคง ฟังโลกแต่ไม่หลงโลก แล้วเจ้าจะพบว่า ปัญญาแท้อยู่ใกล้กว่าคำสอนใด ๆ ทั้งสิ้น